Hi ค่ะทุกคน welcome back to my channel it's Pink Sivaratn นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกินข้าวเช้ากัน อันนี้คือโยเกิร์ต apple เอ่อ apple yogurt bowl จริงๆเมื่อกี้กินไข่ต้มไปแล้วแต่ว่าลืมถ่าย อันนี้ก็คือเป็นโยเกิร์ต bowl มีโยเกิร์ตแอปเปิลที่พิงแบบเอาใส่ไมโครเวฟ แล้วก็มีpeanut butter แล้วก็มีเอ่อกราโนล่านะคะ ประเด็นคือวันนี้เดี๋ยวเราจะไป back and biceps day กัน It's been a while ที่พิงถ่ายแบบ back and biceps ใช่ปะคืออาจจะมีการปรับเปลี่ยน routine นิดนึง ไม่เยอะมากนิดนึง ก็คือ routine นี้ใช่ปะกับอันที่พิงเคยลงไปก่อนหน้าเนี่ยมันปรับเปลี่ยนกันนิดนึง แต่ว่าระหว่างทางอะคือพิงแบบเปลี่ยน routine ที่ไม่เหมือนอันนี้ไปเลยรอบนึงไปแล้ว อันนี้ก็คือกลับมาแบบมาใช้ routine routine ที่คล้ายๆเดิม ก็เลยนั่นแหละ เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นกันว่าทำไม โอเค Hi ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ยิมกันแล้ว You already know the drill ว่าเราจะเริ่มอะไรกันก่อนก็คืออย่างแรกคือ warm up ก่อนเลยพี่จะตั้งทุกคนไว้ตรงนี้นะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวท่าแรกที่เราจะเล่นก็คือจะเป็น barbell row ท่านี้คือพิงเพิ่งกลับมาเล่นก่อนหน้านี้พิงเปลี่ยน routine ไปนิดนึงก็คือแบบไม่ได้เล่น barbell row แล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาเล่นได้แบบสองครั้งสามครั้ง แล้วประเด็นคือไม่สามารถเล่นน้ำหนักที่พิงเคยเล่นได้แล้ว ก็คือต้องกลับไปแบบน้ำหนักเบาหน่อย So that's what we're gonna like start with today เราก็จะเริ่มจาก barbell row ก่อนเลยตอนนี้มันจะมีอยู่ สอง จุดที่เราสามารถไปเล่นได้ แต่ว่าพิงกำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปเล่นตรงไหนดีที่จะแบบรบกวนคนน้อยที่สุด ก่อนอื่นก็คือเดี๋ยวจะลองก่อนว่า ก็คือ warm up นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่น้ำหนักกันเลย เราจะเริ่มจากข้างละห้าก่อน โอเค so ท่านี้พิงเลยนะ พิงก็จะแบบจับคว่ำใช่ไหม แล้วพิงก็จะใช้ strap ด้วยเพราะว่าไม่อยากให้แบบเสียหมดแรง rep ก่อนที่จะแบบหมดแรงหลัง โอเค so เมื่อกี้เราเล่นได้ สิบสอง reps แบบ ถามว่าไปต่อได้ไหมก็ไปต่อได้ แต่ว่า ก็เคยเซตต่อไป เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มน้ำหนักกัน ก็จะเพิ่มเป็นข้างละ สองจุดห้า นะคะ ช่วงนั้นที่ยังเล่นอยู่อ่ะ เคยทำได้ใส่ข้างละ สิบห้า ก็คือ total เป็น ห้าสิบ โล แต่ว่าทุกวันเนี้ย ล่าตอนวันนั้นลองเล่นแบบข้างละสิบอะคือเหมือนแบบฟอร์มไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ก็เลย กลับมาข้างละห้าเหมือนเดิมก่อน นี่ก็คือกลับมาเล่นแล้วหวังว่าจะกลับไปแบบข้างละสิบห้าได้เหมือนเดิม I hope so จากที่พิง เคยรู้มานะจับคว่ำอ่ะมันก็คือจะได้จะโฟกัส lats มากกว่า แล้วก็ถ้าจับ เอ๊ะ จับคว่ำจับหงายสิ ถ้านี้ถ้าสมมติจับหงายอ่ะจะโฟกัส lats มากกว่า แล้วก็ถ้าจับคว่ำอ่ะจะโฟกัส more on upper back แล้วพิงอยากให้โฟกัส lats พิงก็เลยจะจับหงายนะคะ หนักอยู่นะ เหนื่อยอยู่นะ bro ใช้ straps ก็คือเพราะว่า grip ไม่แข็งแรงเท่าหลัง คือแบบไม่อยากเล่นอยู่แล้วก็หมดแรง grip ก่อนที่หลังจะหมดแรง เพราะไม่งั้นมันจะแบบ you know หลังก็จะแบบไม่ได้ work แบบอะไรขนาดนั้นเพิ่มน้ำหนักหน่อยละกัน เพราะเมื่อกี้เราก็เล่นได้แบบ สิบสอง reps ตอนนี้มันเป็นข้างละ เจ็ดจุดห้า ใช่ปะแล้วเราเพิ่มเป็น สิบ เราก็อาจจะทำไม่ถึง สิบสอง ครั้งก็อาจจะทำแบบ แปด หรือ สิบ เท่าที่ฟอร์มแบบไหว โอเค last set นะครับทุกคน ได้สิบครั้ง ถ้าไปมากกว่านี้ฟอร์มจะไม่ถูกต้องแหละ ก็เลย เอาเท่านี้ก่อนละกัน โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายถิ่นฐานกัน First exercise เก่งมาก ทุกคนวันนี้อากาศแบบค่อนข้างร้อนมาก ข้างนอกแดดแบบเจ็บอะ ไม่สามารถลืมตาได้อะโอเค anyways เครื่องต่อไปที่เราจะเล่นนะคะ ก็คือจะเป็น cable row อันนี้แล้วเราก็จะใช้เป็น narrow grip narrow grip อยู่ไหนล่ะ เดินไปหาแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลา ร้อนมากทุกคนดูเหงื่อดิ เพิ่งเล่นไปท่าเดียวเองอะ โอเค anyways คือ narrow grip ไม่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพิงก็มาหยิบ narrow grip มาก่อนทุกคน ทุกคนรอ รออยู่ตรงนี้นะ เราได้มาแล้ว narrow grip ก็คือเป็นอันนี้ มันจะตรงๆอย่างนี้นะ เหมือนเดิมใช้ strap เหนื่อย เราก็จะเริ่มเซตแรกของเรากันเลย So เมื่อกี้ก็เล่น สิบสอง reps เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำหนักกัน Challenge and also muscles จะได้ grow. It's freaking hot out there. It's freaking hot in here. ก็คือโอเค so เมื่อกี้ตรงที่เล่นอันนั้นใช่ปะที่แบบไม่ได้พูดเยอะเพราะว่ามันมีคนอยู่ตรงนั้น แต่ว่าคือจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงตอนแรกเปลี่ยน barbell row ออกไปแล้วก็ตอนนี้กลับมาเล่น ก็คือตอนช่วงนั้นอะยุ่งนิดนึงก็คือเวลาก็เลยแบบเวลาที่จะมายิมอะน้อย เราก็เลยจะแบบใช้ machine เป็นหลักมากกว่าเพราะมันไม่ต้อง set up อะไรเยอะก็คือเข้ามาเล่นๆแล้วก็ออกไป แต่ว่าพอแบบช่วงเนี้ยก็เลยเหมือนมีเวลามากขึ้นแล้ว ก็เลยกลับมาเล่น barbell row นะคะ แค่นั้นเลยเหตุผลแบบง่ายๆแบบเหตุผลโง่ๆอะเพราะว่าแบบเวลาน้อยก็เลยแบบ focus on แบบ other exercises มากกว่า ซึ่งไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก บางคนคิดว่าแบบเออควรเล่นท่าไหนดี คนแบบเล่นท่าไหนไม่เล่นท่าไหน Whatever fits your schedule, whatever makes you happy, whatever works for you คือแบบ just pick that exercise แบบไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะ คนพิงเปลี่ยนกระติกน้ำใหม่เพราะว่าอันเก่าบางทีมันแบบเหมือนมันไม่แน่นอะแบบใส่กระเป๋าแล้วพอมันแบบเอียงล้มแล้วน้ำมันก็จะหกก็เลยเปลี่ยนกระติกน้ำศิวรัตน์น่ารักมาก super cute ตอนนี้เราจะไม่เพิ่มน้ำหนักนะ เมื่อกี้เราเล่นได้แต่ว่าเราคิดว่าถ้าสมมติเราเพิ่มน้ำหนักอะฟอร์มจะไม่ถูกต้อง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะแบบ stay น้ำหนักนี้แหละ แล้วก็ สิบสอง ครั้งเหมือนเดิม เซตเมื่อกี้คือแบบจะยอมแพ้ตั้งแต่แบบที่สิบอะแต่แบบไม่ได้ ไม่ได้ ท่าต่อไปที่เราจะเล่นก็จะเป็น lat pull down นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็อย่างนี้ เราจะใช้ handle เป็นอันยาวอันนี้ แล้วเดี๋ยวตอนที่เราเล่นนะเราก็จะจับประมาณตรงไว้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ คือพี่จะแบบชอบโซนตรงนี้มากๆ เพราะตรงเนี้ยเป็นกระจกใช่ปะเขาเรียกกระจกปะหน้าต่าง แล้วแบบแสงมันจะเข้าก็คือแสงจะสวยมาก แต่ว่าแดดมันก็เข้าแล้วมันร้อนมากๆตรงนี้ ยิมเปิดเพลง Sabrina Carpenter แบบน่าจะเปิดจาก playlist ที่แบบเป็น Sabrina Carpenter เลยอะเพราะว่าทุกเพลงเป็น Sabrina Carpenter which I'm not complaining. Honestly, I don't know if I will be able to do twelve reps. จริงๆอะควรจะเล่นได้เพราะว่าก็เล่นน้ำหนักนี้ตลอด แล้วก็บ่นตลอด แต่ก็ towards the แบบ the ending ก็จะ struggle หน่อย ก็ทำได้เห็นไหมสิบสองครั้ง เก่งมาก แต่ว่าประเด็นคือน้ำหนักเนี้ยเราจะเล่นได้สิบสองครั้งใช่ปะแล้วพอจะเพิ่มอีกแผ่นหนึ่งอะสิบครั้งก็ไม่ถึงทำไม ทำไมทำยังไงทำยังไงถึงจะแบบเพิ่มน้ำหนักนี้ได้ แต่ว่าเราก็จะเพิ่มอยู่ดี โอเค so น้ำหนักนี้ที่เราเพิ่มไป มันก็ไม่ใช่น้ำหนักใหม่ที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อน แต่ก่อนเคยแบบจะขึ้นเอาจริงๆน้ำหนักเนี้ยไม่เคยเล่นได้สิบสองครั้งสักที แต่ถ้าถามเรื่องแบบฟอร์มหรือเรื่องอะไรอะก็ก็ก็ดีขึ้นแหละ มั้ง โอเค so เมื่อกี้ก็คือเราเล่นน้ำหนักนั้นอะได้ประมาณแบบเจ็ดครั้งครึ่ง เราก็เลย drop drop น้ำหนักลงมา แล้วก็เล่นไปอีกประมาณแบบห้าครั้ง โอเค to be fair นะ เราอยู่น้ำหนักนี้มานานใช่ แต่ว่าแต่ก่อนเราจะเล่นท่าเนี้ยเป็นแบบท่าแรกหรือท่าที่สอง so considering ว่าเราเล่นท่าเนี้ยเป็นท่าที่สามแล้วเราเล่นอันนี้ได้ประมาณเนี้ยพี่ว่าเราเก่งมากแหละ เราเก่งมากแหละ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราเล่นแบบแรกๆใช่ว่าเรายังแบบแรงเหลือเยอะอยู่ so แบบโอเคทำได้ แล้วตอนนี้เราแบบเล่นไปสองท่าแล้วอะแล้วเรายังทำได้อะเพราะว่าเรา เราเก่งมาก เราเก่งกว่านี้ไม่ได้แล้ว คือเหมือนแบบถ้าคนอื่นเก่งกว่านี้เชิญแต่ว่าเราแบบไม่ compare ตัวเองกับใครไงใช่ไหม compare ตัวเองกับตัวเอง so I think we did a very very good job. Anywho เดี๋ยวเราจะก็ยังจะอยู่ในโซน cable ตรงนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะเล่น face pulls ต่อ อันนี้ก็จะ target upper back เหมือนกัน so basically แบบสี่ท่าที่พิงเล่นอะ barbell row ที่แบบจับหงายใช่ป่ะอันนั้นก็คือ target lats แล้วก็ท่าที่สองก็คือ cable row ใช่ไหมเอ่อเล่นอันนั้นคือเท่าที่รู้มาคือ target แบบ upper back แล้วก็แบบตรงกลางหน่อยใช่ป่ะ แล้วก็ท่านี้ก็จะเป็น lat เลย แล้วก็เดี๋ยว face pull ก็จะ target upper back เหมือนกัน ก็จะเป็นแบบสองสองอันนี้คือจากความรู้ที่มีนะ คือถ้าสมมติว่าความรู้นี้ผิดช่วย comment บอกพิงด้วยพิงจะได้แบบปรับเปลี่ยน routine ไปตามที่ใจต้องการ จะเป็นเคเบิลอันนี้นะ แล้วก็เราก็จะใช้ ที่เป็น เชือก อันนี้ แล้วก็ จะปรับไว้ที่จะปรับไว้ประมาณแบบครึ่ง ครึ่งของแบบของสิ่งเนี้ย แล้วก็ ตอนที่นี่นะคือมันก็จะเอาขาแบบยันแบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็ถอยหลังมาหน่อยเอนตัวนิดนึง แล้วก็จับแบบนี้ แล้วก็ดึง ดึงมาประมาณแบบจมูก คือเหมือนแบบล็อกสะบักแล้วก็ดึง เราจะเพิ่มน้ำหนักหน่อยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราจะเล่นเซตที่สองกันเลยนะครับ ช่วงจบที่เพิ่มน้ำหนักแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าเพิ่มดีไหมอะคือเมื่อกี้แบบ rep ที่สิบคือค่อนข้างแบบไปต่อไปต่อไปต่อหรือพอแค่นี้ progress โอเคเพิ่มละเมื่อกี้แบบรู้สึกอิ่มข้าวเช้าใช่ไหมตอนนี้เริ่มรู้สึกหิวอีกแล้วอะเราเพิ่งเล่นไปแบบครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีเองอะครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีสามสิบสี่สิบนาทีมีใครพูดว่าครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอะ but it makes sense though, right? It just sounds weird that มัน makes sense ว่าครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที I don't think so. แค่แบบสามสิบสี่สิบนาที Yeah, that makes more sense. I mean, technically มันถูกทั้งสองอันแต่ว่า I suppose it just sounds weird. ครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที โอเคมาเซตสุดท้าย Yeah, no. หมดแรงแล้ว แข็งแรงเลย อุ้ยรองเท้าจะพังแล้วอะ actually ไม่ได้ใส่นานแล้วอะคู่เนี่ย มันแบบลอกอะเดี๋ยวให้ดูเห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ย แล้วอะ แต่ว่าตรงนี้เหลืองแล้วอะเราไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน โอ เอ็ม จี มันคิดว่าแบบ it's the it's only like the ผิวข้างนอกที่แบบที่มันลอก แต่ว่าแบบตัวพื้นรองเท้าคือมัน still on I think so so ท่านี้เราก็เล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป um, biceps โอเคทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้ back extensions มันก็คือจะแบบหลังล่างสำหรับคนที่แบบปวดหลังล่าง เพราะว่าแบบหลังเอ่อกล้ามเนื้อไม่แข็งแรง กล้ามเนื้อหลังล่างไม่แข็งแรงก็คือจะเล่นท่านี้ได้ ก็คือ you ก็จะแบบปรับให้มันพอดีกับแบบขาแล้วก็แบบสะโพกแล้วก็ลงไปอย่างเงี้ย แล้วก็จะขึ้นมาแล้วก็หลังจะแบบก็จะขึ้นมาให้มันแบบให้ตัวตรงอย่างเงี้ย ถ้าแบบจะไม่ได้แบบเพิ่มน้ำหนักอะไรก็จะเล่นประมาณแบบสิบห้าครั้ง ตอนเล่นมันก็จะแบบล้าวล้าวหลังล่างอย่างเงี้ย ก็คือถูกต้องนะคะ แล้วก็จะเล่นอันเนี้ย ประมาณสามเซต เมื่อกี้พิงจะใช้ body weight ไปก็จะเล่นประมาณ สิบห้า reps แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำหนักหน่อย อาจจะเป็นแบบ I don't know ห้าโลเหรอ เดี๋ยวไปหา มาก่อนว่ามันมีกิโลบ้าง แต่ว่านี่ขนาดแบบแค่ body weight เฉยๆอะ ยังแบบ อ้าเลยอะคือพิงจะ set up ให้มันแบบ เตี้ยที่สุดใช่ป่ะ แล้วก็ degree angle degree อยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศา คือให้มันแบบพอดีกับแบบ ขายาวหรืออะไรอย่างนั้นอะอันนี้เราได้น้ำหนัก ห้า กิโลมาแล้ว whoops ล้าวอ่ะ มันแบบล้า มันแบบ มันเหนื่อย มัน คือมันอธิบายไม่ถูกว่ามันรู้สึกไง แต่มันรู้สึกแบบ เมื่อยอ่ะ อันนี้เราจะเล่นประมาณ สิบห้า เซต เอ้ย สิบห้า เซต สิบห้า reps นะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นน้ำหนักหนักขนาดนั้นนะ คือเราเล่นน้ำหนักเบาแล้วเราก็เน้นแบบ endurance เอา หมดแรงแบบ ไม่มีแรงแล้วอะ โอเค anyways เดี๋ยวเราจะไป biceps กันต่อ เลย ขอพักแล้วนึง หลังใช้ไม่ได้ละอ้าวอ๋อแต่ว่าเล่นท่าเนี้ยไม่ต้องห่วงว่าจะแบบ พรุ่งนี้จะปวดหลังล่างหรือว่าอะไรนะ เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำหนักหนักมาก มันก็จะแบบไม่ค่อยปวดวันต่อไปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเล่น biceps กันตรงนี้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้เอ่อ easy bar กัน แล้วก็เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีคนแบบนี้เลยขี้เกียจย้ายถิ่นฐานละ ก็จะใช้เป็นบาร์อันนี้นะฮะ สิบครั้ง แล้วก็จะต่อด้วย เบาลงมาหน่อย เท่าที่ไหว สิบครั้งเหมือนกัน ถ้าใครแบบ ถนัดใช้ดัมเบลมากกว่าอันนี้ก็ใช้ดัมเบลนะ แต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าพิงขี้เกียจย้ายถิ่นฐานแล้วอันนี้มันก็อยู่ตรงนี้พอดี แล้วก็ ตรงนั้นมีคนอยู่ ตรงนี้มันไม่มีคน so เราก็จะเล่นอันนี้ประมาณ สามเซต ลืมบอก fit check นี่ก็คือใส่ compression shirt สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็กางเกงแบบมันเป็นแบบ running shorts ของ Puma คือพิงแบบชอบตัวนี้มาก มันเคยมีโลโก้อยู่ตรงนี้มันหายไปแล้วก็ใส่บ่อยเกินไป แล้วก็ข้างในคือพิงใส่เป็น sports bra สีดำไม่มีอะไรมากวันนี้คือแบบค่อนข้างแบบ low key มาก รองเท้าของแบบที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นไปแล้ว Nike สีเนี้ย แดงน้ำเงิน เข้ากับเสื้อ ช่วงนี้จะแบบ very minimal very sleek โอเคต่อ จะเล่าให้ฟังว่าประมาณแบบสองอาทิตย์ที่แล้วสองสามอาทิตย์ที่แล้วพี่แบบเล่นหลังใช่ปะ แล้วพี่ปวด biceps มาก เมื่อย biceps ตั้งแต่เล่นหลังเฮ้ย biceps เราไม่แข็งแรงเราต้องแบบ spam biceps หน่อย ก็เลย spam biceps ไป แล้วก็วันนี้ actually เพิ่งสังเกตว่าตอนที่เล่นหลังอะไม่เมื่อย biceps เลย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่เมื่อย biceps หมายถึงว่าเมื่อย biceps จากที่เล่น biceps แต่ว่าก่อนที่จะเล่นอันเนี้ยคือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออวันนี้ใช้ biceps ไป ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแบบหนึ่ง biceps เราแข็งแรงขึ้นกับสองหรือว่าฟอร์มเราแบบถูกต้องมากขึ้นที่แบบไม่ใช้ biceps น้อยลงหรือเปล่า Apparently ทุกคน the more you do it, the stronger you get. Should have known that. So พี่ถือว่าแบบเอ้ย progress นะ แล้วแบบเอ้ยเก่งมากที่แบบเออก่อนหน้านี้เราแบบ spam bicep ไปให้แบบ bicep แข็งแรงเพื่อที่ว่าแบบตอนที่เราเล่นหลังเราจะได้แบบ focus on หลังได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยปวด bicep หรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าคือมันแบบรู้สึกดีเพราะแบบเออ the effort ที่เรา put in put in more effort กับ time ที่แบบ work on biceps อย่างเงี้ยเออทำให้มันแบบ stronger แล้วทำให้มันแบบไม่เมื่อยตอนที่แบบเล่นหลังที่แบบไม่ได้ focus on biceps ด้วยซ้ำ เก่งมาก Our last set of biceps, actually last set of the day แล้ว ฉันเหนื่อยมากทุกคน ฉันเหนื่อยมาก ฉันจะเก็บน้ำหนักแล้วฉันจะไปยืดแล้วฉันไม่ไหวแล้ว โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเราได้ train กันเสร็จแล้วนะคะ นั่นคือแบบ back and biceps ของพิงในช่วงเวลานี้ที่เรารู้สึกอยากโฟกัสแบบสะบักแล้วก็แบบ still ก็โฟกัส lats ด้วยเพราะเราก็อยากโฟกัสทั้งหลังใช่ปะ routine ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ไม่ complicated นะพิงคิดว่าแบบค่อนข้างแบบ straightforward เลยว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นว่าเรามีการแบบ stretching มีการ cool down กันหลังจากเล่นเสร็จ แต่ว่าไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะว่าเมื่อกี้ตรงนั้นคน train ค่อนข้างเยอะมากเราก็เลยแบบโอเค ไม่รบกวนใคร แล้วก็จะไปที่เสาใช่ปะแล้วก็จะ stretch สามมุม ข้างบนมันก็จะแบบ lats แล้วก็กางลงมามันก็ lats ด้วย แล้วก็แบบกางหลังด้วย แล้วก็ข้างล่างมัน um stretch สะบักมากๆ คือแบบ amazing it's an amazing stretch ทุกคนลองไปใช้ดูถ้าสมมติแบบทุกคนแบบปวดตึงหลังหรืออะไรก็ตาม ที่แบบห้อยตัวอันนั้น อันนั้นก็ amazing for lower back อันนั้นคือยืดเหรอแบบรู้สึกแบบ the whole spine แบบยืดอะหลังล่างอะคือแบบ Anyways วันนี้เราก็เล่นเสร็จกันแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนแบบ enjoy my back and biceps. Back and biceps are actually my favorite day of like all workouts. I don't ไม่ไม่รู้ทำไมแต่ว่าเออชอบ back and biceps มาก มันรู้สึกแบบแข็งแรงอะมันรู้สึกเก่ง lower ก็รู้สึกแข็งแรงใช่ปะแต่แบบ lower เราแข็งแรงไงถูกปะแล้ว lower มันแข็งแรงแล้วมันเหนื่อยอะมันก็เลยแบบโอเคอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ว่า back and biceps คือแบบ อ๋อแล้วก็ตอนที่พิงยืดใช่ปะคือเมื่อกี้ใส่หูฟัง เพราะว่าช่วงนี้พิงแบบอินกับสิ่งนี้มากพิงฟังอันนี้อยู่ podcast เกี่ยวกับ Harry Potter ถ้าใครเป็นแบบ Harry Potter nerd เหมือนพิง คือเขาก็จะแบบมา discuss กันเกี่ยวกับแบบแต่ละ chapter ที่เขาอ่านในแต่ละหนังแบบหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยก็คือพิงเคยอ่านมาแล้วไงแต่คือช่วงเนี้ยพิงแบบกลับมาอิน ก็คือกลับมาอ่านอีกรอบ ตอนนี้พิงอ่านเล่ม หก อยู่ค่ะ Blood Prince แล้วก็เพิ่งแบบสองวันที่แล้วเพิ่งมาราธอน Harry Potter ไปทั้งหมด แปด ตอน คือนั่งดูแบบทั้งวันทั้งคืน ตอนนี้ก็เลยมานั่งฟังแบบสิ่งนี้ คือเหมือนเขาก็แค่ discuss กันว่าเออเขาชอบอะไรหรือแบบไม่ชอบอะไรหรือว่าคิดว่าอะไรเจ๋งมากหรือว่าเป็นแบบ Easter egg ในแบบแต่ละ chapter ที่อ่านมา ตอนนี้เพิ่งอยู่แบบ chapter หก ของแบบหนังสือเล่มแรก so เมื่อกี้ตอนที่ warm up ก็คือแบบนั่งฟังสิ่งนี้ ทุกคนสามารถไปตามฟังกันได้พิงค่อนข้าง enjoy มากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะพิงฝากกดไลค์แล้วก็ฝาก comment whatever you guys want to comment positive things obviously only positive things ฝาก subscribe ด้วยนะคะพิงจะได้รู้ว่าทุกคนชอบดู gym vlog แล้วพิงก็จะทำ more gym vlogs พิงฝากติดตาม um, TikTok พิงด้วยนะคะก็จะลงพวกแบบ this and that เกี่ยวกับ fitness เกี่ยวกับ gym เกี่ยวกับ whatever แล้วก็ lifestyle ก็จะไปอยู่ใน ไอ จี นะคะทุกคน ฝากติดตามกันด้วย Anyways, that's all I have for you guys today. See y'all in the next vlog.